สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ แต่น่าสนใจมาก เพราะมีข่าวหลุดข่าวลือแปลกๆมาครับ ว่าปีนี้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกจะไม่ได้อัปเดตเป็น iOS 19 กันแล้ว เพราะ Apple จะรีแบรนด์เปลี่ยนชื่อเวอร์ชันใหม่ของ iOS จาก iOS 19 ข้ามไปที่ iOS 26 กันเลยครับ ใช่ครับ ข้ามไป เจ็ด เวอร์ชันกันเลย ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่เปิดตัว โอ เอส หนึ่ง ในปี สองพันเจ็ด ซึ่งการรีแบรนด์นี้จะไม่แค่ส่งผลต่อ iOS แต่จะส่งผลต่อ iPadOS macOS watchOS tvOS และ visionOS ด้วยครับ เพราะตอนนี้แต่ละอุปกรณ์ก็มีหมายเลขเวอร์ชันที่ต่างกันไป เช่น iOS สิบแปด iPadOS สิบแปด macOS สิบห้า watchOS สิบเอ็ด tvOS สิบแปด visionOS สอง ซึ่งการรีแบรนด์ในครั้งนี้ ผมว่ามีข้อดีคือทุก โอ เอส จะมีหมายเลขเวอร์ชันเป็น ยี่สิบหก เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนกันอีก หลายๆคนอาจจะสงสัยต่อว่า แล้วทำไมถึงเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบหก แทนที่จะเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบห้า เพราะตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า สาเหตุเพราะทุกๆปี โอ เอส ใหม่ของทุกเครื่องจาก Apple จะปล่อยเวอร์ชันใหม่ที่เป็นเวอร์ชันหลักในเดือนกันยายนของแต่ละปี การปล่อย โอ เอส ยี่สิบหก ตัวเต็มในเดือนกันยายนปีนี้ ก็จะใช้ยาวไปถึงปีหน้า สองพันยี่สิบหก ก่อนที่จะปล่อย iOS ยี่สิบเจ็ด ในเดือนกันยายนของปีหน้า ไล่เรียงตามปีไปเรื่อยๆนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันจาก Apple ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ในเดือนหน้างาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ เราคงได้รู้คำตอบกันแล้วครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับการรีแบรนด์ข้ามเวอร์ชันในครั้งนี้ อยากให้เป็น iOS 19 เหมือนเดิม หรือเป็น iOS 26 คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ